สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สี่สิบแปด ชั่วโมงใน Bloxfruits นะครับ ที่ต้องเป็น สี่สิบแปด ชั่วโมงใน อี พี นี้เนี่ย ก็เพราะว่ามันใช้เวลาค่อนข้างนานมากนะครับ ก็ อี พี เนี่ยผมทำโพ วี หนึ่งนะครับ เฮ้ย ไม่ได้ทำเดี๋ยวตามหาโพ วี หนึ่ง แล้วก็ตามหาดาบเซเบอร์ แล้วก็ทำการอัปเกรดโยรุให้เป็น วี สอง นะครับ ก็ถ้าอยากดูแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำ อี พี ต่อไปด้วยนะครับ ถ้ากดแล้วก็ไปชมกันได้เลยครับ โอเคครับ เปิดมาเนี่ยผมก็อยู่ที่เกาะลิงนะครับ ผมจะทำการไปเอาทอสเลยนะครับ จนปุ่มปุ่มห้าปุ่มเนี่ยผมกดไปแล้วนะครับ ก็ไปเอาทอสได้เลยครับ นี่ครับ เดินไปชนทอสนะครับ ได้ทอสมาแล้วเนี่ย แล้วก็ทำการไปที่เกาะทะเลทรายนะครับ ก็ไปเกาะทะเลทรายนะครับ นี่ผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี นะครับ ก็พอถึงเกาะทะเลทรายเนี่ย ให้ทุกคนนะครับ เข้าไปที่บ้านหลังเอียงนะครับ เอาทอสเนี่ยไปเผาเลยครับ เผาประตูไม้นะครับ รอแป๊บนึงนะครับ เผาไปเลยครับ พอมันแตกแล้วเนี่ย เราก็เดินเข้าไปเอาถ้วยนะครับ ถ้วยมานะครับ ถ้วยนี่ครับ ถ้วยทองเนี่ยนะครับ พอได้ถ้วยแล้วเนี่ย ให้ทุกคนนะครับทำการไปที่เกาะหิมะนะครับ ไปเกาะหิมะเลย พอถึงเกาะหิมะแล้วเนี่ย ให้ทุกคนนะครับนำถ้วยเนี่ยไปรองน้ำที่หยดจากน้ำแข็งนะครับ นี่ครับ ก็นี่ครับผมได้แล้วนะครับ น้ำที่หยดจากน้ำแข็ง เสร็จแล้วเนี่ยให้เราขึ้นไปนำน้ำเนี่ยให้คนป่วยกินนะครับ ก็ขึ้นไปหาคนป่วยเลยครับ ก็หาตามบ้านนะครับ ผมก็หาอยู่สักพักนึงนะครับ หาไปหามาเนี่ย ก็เห็นแวบๆนะครับนั่นนะครับ คนป่วย เอาน้ำให้เขากินเลยครับ ช่วยเขาเลยครับ นี่ครับ แล้วเขาเนี่ยจะบอกเราว่าให้ไปหาลูกชายเขานะครับ ที่เกาะบากี้ แล้วก็เจอกันเกาะบากี้ครับ ไปกันเลย เกาะบากี้ ก็ quest นี้เดินทางนานหน่อยนะครับ เดินไปเดินเดินทางไปเดินทางมา ก็ปุ๊บ นี่ครับ มาที่เกาะบากี้ครับ ไปคุยกับลูกชายเขานะครับ ลูกชายเขาเนี่ยชื่อว่าลิทแมนนะครับ คนรวยนะครับ นี่ครับ คนนี้นะครับ คุยกับเขาเลยครับ แล้วเขาจะบอกว่าโจรเนี่ยได้ขโมยเงินเขาไปหมดแล้วนะครับ ให้เราไปเอาไปเอาเงินเขาคืนมา ก็คือให้เราไปฆ่าโจรอ่ะ โอเคครับ ก็เดินทางมาล้างแค้นให้เขานะครับ โดยการเข้าไปฆ่าไอ้นี่นะครับ ไปร่างไปไททันยักษ์นะครับ แล้วก็ไปฟันคอมันนะครับ โจรก็ค่อนข้างกระจอกนะครับ กลับไปส่ง quest นะครับ ไปกันเลย ส่ง quest พอส่ง quest เนี่ยเขาก็จะทำการมอบกุญแจให้เราเลยนะครับ นี่ครับรีลิสนะครับ ก็ไปเปิดประตูนะครับ ขอไปแบบรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวนะครับ ก็เปิดเลยครับ แล้วก็ผมก็รีเซิร์ฟหาแชงคูตีนะครับ ปึ๊บนี่ ก็เกิดแล้วนะครับ ไปตีแล้วครับ เรียบร้อยครับแชงคูดตายครับได้เซเบอร์มาแล้วนะครับ ก็คราวเนี้ยผมตีแชงคูดแล้วนะครับมันก็จะปลดล็อก ปลดล็อกที่ซื้อฮาคิสังเกตนะครับอยู่บนเกาะสกายเปียชั้นสองนะครับ ก็ไปครับ ปุ๊บเนี่ยผมก็มาสกายเปียชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ลงไปชั้นสองนะครับ ปุ๊บนี่ นะครับอยู่ชั้นสองแล้วนะครับ ก็ทำการตีบอสไปหนึ่งตัวนะครับได้มาร์ทมาห้าสิบมาร์ท ก็ตรงไปที่ วิหารนั่นเลยครับวิหารสูงๆนะครับ วิหารข้างหน้าผมเนี่ย ขึ้นไปข้างบนนะครับเพื่อไปคุยกับปูซุปนะครับแล้วเขาจะให้ ให้ให้ซื้อครับฮาคิสังเกตไม่ได้ให้ฟรีนะครับซื้อ นี่ครับคุยกับเขาเลยครับ คุยเลยนะครับ เขาก็จะพูดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็คุยกับเขา คุยไปเลยครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นนะครับก็ทำการซื้อไปเลยครับ โอเค ได้ไปแล้วครับ เคนนะครับหรือว่าฮาคิสังเกต ผมก็ จะทำการไปทำโยรุวีสองต่อเลยนะครับ ขั้นแรกเนี่ยผมก็มาที่เกาะกลางนะครับเพื่อจะรับ quest จะรับ quest ทำโยรุนะครับ มาที่เกาะกลางแล้วเนี่ยให้ทุกคนนะครับหาบ้านที่มัน หลังคาสีอะไรวะเดี๋ยวผมลืม นี่ครับเดินหาบ้านไปเลยครับก็บ้านสีเหลืองนั่นนะครับ ไม่ใช่บ้านสีเหลืองนี่บ้านสีครีมครีมหลังคาสีเขียวนะครับ นี่คุยกับคนนี้นะครับ ก็คุยไปนะครับเขาจะให้เรา ทำอะไรสักอย่างนะครับเพื่อ ปลดล็อกโยรุวีสอง นี่ตัวอะไรเนี่ย อืม ครับอย่าไปสนใจครับ ทำต่อนะครับ แล้วก็ต้องไปเอา quest อีกอันหนึ่งนะครับเพื่อจะทำนะครับ ไปที่เกาะหิมะ แล้วก็ ขึ้นไปคุยกับบ้านหมานะครับเฮ้ยบ้านหมาผมก็ไม่แน่ใจผมเรียกบ้านหมาแล้วกัน นะครับคุยกับบ้านหมานะครับ แล้วกดตามผมนะครับ กดอย่างอื่นเนี่ยเขาน่าจะให้ทำอย่างอื่นนะครับ นี้ผมกดทำยูรู้นะครับ เรียบร้อยครับ ก็เขาให้เราหาจดหมายรักสามจดหมายนะครับจดหมายแรกอยู่ที่เกาะนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่จดหมายแรกอยู่ที่ประตูประตูประตูนี่นะครับ พังเข้าไปเลยครับ นี่ครับจดหมาย รีบคุยรีบบอกนะครับเดี๋ยวประตูปิด ปึ๊บปึ๊บ ออกครับ โอ้อ้าวไม่ทันครับ ไม่เป็นไร ออกไงเนี่ย หลังจากออกมาได้นะครับให้เราไปที่เกาะสกายเปียนะครับ เพื่อจะเอาจดหมายฉบับที่สองนะครับ ปึ๊บนี่ครับ ฉบับที่สองนะครับ ก็ อ่านไปเลยนะครับ เรียบร้อย ฉบับที่สามเนี่ย ผมว่าน่าอยู่ที่เกาะ เกาะมารีนฟอร์ดนะครับ ไปนะครับ นี่ครับว้ามาที่เกาะมารีนฟอร์ดแล้ว ผมต้องรีบตัดนะครับ ถ้าเกิดดูไม่รู้เรื่องก็ขอโทษด้วยนะครับ รีบตัดเพราะว่าคลิปมันจะยาวเกินไป ก็ขึ้นไปแล้วหาประตูนะครับ หาประตูที่เกาะมารีนฟอร์ดอยู่ข้างหลังนะครับ ก็นี่แหละครับ เข้าไปเลยครับ ก็เจอหัวใจดวงหนึ่งนะครับ อืม ก็พังประตูเข้าไปนะครับ รู้สึกว่าผมเนี่ยจะใช้ skill หนึ่งของยูรุพังได้อย่างเดียวนะครับ ผมมีของแค่นี้ ก็ตามผมมาเลยครับ ผมจำทางได้นะครับ skill อื่นไม่น่าจะพังได้นะครับ นี่ครับ ก็ พังๆไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ผมก็ทำการ warp เข้าไป โซเข้าไปนะครับ ก็ฟันประตูไปเรื่อยๆนะครับ ก็ทางสีฟ้านี่นะครับ โอ้ผมเริ่มงงแล้วครับ มัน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 ยากอะทุกคน แต่ผมก็จะหาให้เจอนะครับ แล้วผมเนี่ยก็ทำการค้นหาจดหมายฉบับที่สามนะครับ แบบ มั่วมากเลยนะครับ มั่วตัวมากเลยนะครับ ก็ จะเจอไหมล่ะ หาแบบนี้นะครับ อุ้ย โดนขังแล้วนะครับ ผมก็ทำการฟันไปเรื่อยๆนะครับ เดินแล้วก็เดินตามทางไปมั่วๆเลยนะครับ จำได้ว่ามันอยู่ที่พื้นสีม่วงนะครับ พื้นสีม่วงก็เท่านั้นแหละครับ แต่ว่ามันเป็นทางตันนะครับตรงนั้น โอ้ แล้วผมก็ เอ้า อยู่ที่พื้นสีขาวนะครับ เจอแบบงงๆนะครับ ได้แล้วก็ ทำการกลับไปส่ง quest นะครับ ที่ เกาะกลางนะครับ กลับไปส่ง quest ที่เกาะกลาง โอเค มาเกาะกลางเลยครับ ปึ๊บ เรียบร้อยเนี่ย ก็เข้าไปส่ง quest กับคนเดิมที่บ้านเดิมนะครับ แล้วเขาก็จะทำการให้โยรุ วี สอง เรานะครับ ก็ ไปหาเขากันครับ ค่อนข้างยากนะครับวีนี้ เอาผมเข้าบ้านผิดหลังนะครับ นี่ครับคุยกับเขาเลยครับ ส่ง quest เลยครับ แล้วก็ ทำการให้โยรุ วี สอง เรียบร้อยครับ ไปครับ หลังจากที่ผมได้มาเนี่ย ผมก็ ดูความเท่ของมันนะครับ แล้วก็ทำการ จะกลับไปฟาร์มต่อนะครับ แล้วผมเนี่ยก็ทำการถูกกันใช้ skill นะครับ skill หนึ่งนะครับโหโคตรเท่ skill ที่สอง เปิด damage ดูนะครับ นี่ครับพันแปดนะครับ โคตรแรง แล้วก็โคตรเท่ครับ skill ที่สองเนี่ยมันทำการใหญ่ขึ้นนะครับ skill ที่หนึ่งก็อลังการขึ้นนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะแรงมากนะครับ การตีก็เหมือนเดิมนะครับ แต่ skill รู้สึกว่าจะมีความอลังการขึ้นนะครับ แล้วก็แรงขึ้นนิดหน่อย นี่ครับ ก็ ค่อนข้างจะเท่นะครับ แบบโยรุเนี่ยค่อนข้างจะ แรงแล้วก็สวย skill สวยนะครับ แล้วก็ดีไซน์เท่ ต่อมาเนี่ยผมก็จะขับเรือไปนะครับ ไปสุ่มผลนะครับ ไปสุ่มกันเลย ไป ผมก็มาถึงแล้วนะครับ ไวเหมือนโกหก ก็ขึ้นไปสุ่มผลนะครับ สุ่มเลยครับ แล้วผมก็ได้ ผลยางนะครับ ก็ถือว่ายังไม่มีครับ ก็ถือว่าดีอยู่ เก็บหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้มาที่เกาะสกายเปียนะครับ เพื่อจะฟาร์มนะครับ แล้วผมก็นึกขึ้นได้ว่ามันมีหมัดขายอยู่ที่เกาะสกายเปียนะครับ เป็นหมัดอิเล็กโตนะครับ ซึ่งมันเท่กว่าขาดำนะครับ ก็ทำการไปซื้อมานะครับ นี่ครับ อยู่ที่นี่นะครับ ก็ซื้อมาเลยนะครับ ในราคา ห้าแสนบาทนะครับ ก็ถือว่าไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ แลกกับความเท่นะครับ โคตรคุ้ม เห็นไหมครับทุกคน มันเท่มากนะครับ ดูครับ ครับ โคตรเท่ นี่อ่ะ เท่มากนะครับ อืม ไปครับ ไปฟาร์มต่อได้เลยครับ ก็ผมทำการขึ้นเกาะนี้แบบไม่ต้องเสียเวลาปีนนะครับ ผมขึ้นให้ดู แบบไม่ต้องเสียเวลาปีนเลยนะครับ นี่ปุ๊บนี่ reset เรียบร้อยครับ ขึ้นเกาะแบบ สองร้อย ไอ คิว นี่ไง ถึงแล้ว โอเคครับ ผมกำลัง save นะครับ แล้วก็ save spawn นะครับ เดี๋ยวตาย โอ้ย เสียงแหบนะครับ ก็ตอนนี้ครับ ผมไม่ค่อยสบายนะครับ ก็
อาจจะพูดกลัวกักนิดนึงก็ขอโทษด้วยนะครับ
ก็ทำการใช้ทุก skill ที่มีเนี่ย ในการพุ่งไปข้างหน้านะครับ แต่ผมมี
ก็ขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ
skill พุ่ง skill เดียวคือดาบยูรูนะครับ ก็
เรียบร้อยครับ ถึงข้างบนแล้วนะครับ
ก็ทำการ
ฟาร์มเลยนะครับ ฟาร์มพวกนี้นะครับ
ก็เรา quest นะครับ แล้วก็
ฟาร์มแบบยาวๆนะครับ ตัดมาอีกทีเนี่ย ผมก็ได้ทำการไปฟาร์มข้างบนแล้วนะครับ ข้างบนนี่คือชั้นสองนะครับ ก็ขึ้นมาครับชั้นสอง ขึ้นไปเลยครับ ลงรูไปเลยครับ คราวนี้ทำรูมาให้แล้วนะครับ นี่ครับ ขึ้นมาถึงข้างบนก็ ดูนะครับเราต้องฟาร์มตรงนี้นะครับ สี่เจ็ดห้า ก็ทำการฟาร์มมันไปเลยครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ มอนตรงนี้เนี่ยถือว่าฟาร์มได้เร็วอยู่นะครับ ก็เพราะมันมอนมันเกิดเยอะแล้วก็เกิดเร็วนะครับ ก็คือรอแป๊บเดียวเกิดแล้ว ก็ฟาร์มมันนะครับ ตรงนี้ ฟาร์มแบบยาวๆนะครับ ฟาร์มไปเลยครับ แบบยาวๆ ยาวจริงๆนะครับ ก็ทำการมาตีบอสนะครับ บอสนี้ drop เป็นบาซูก้านะครับ อาวุธเขาก็คือบาซูก้านะครับ ผมก็ไม่ได้นะครับ ไม่ได้บาซูก้าของเขา แต่ไม่เป็นไร ผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ยาวๆนะครับ ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ เรื่อยแบบเรื่อยจนขาดนะครับเดี๋ยวรู้ผมก็มาสามร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ สามร้อยแล้ว โคตรไว นี่นะครับผมก็ ทำการฟาร์มแบบเนี้ยวนไปวนมานะครับ จนกว่าเวลผมเนี่ยจะห้าร้อยยี่สิบห้านะครับ จะได้ฟาร์มต่อไปได้นะครับ โอเคครับ ตัดภาพมาอีกทีผมก็ทำการ ได้ที่ฟาร์มใหม่แล้วนะครับ ก็มาฟาร์มตรงนี้นะครับ เจอคนเนี่ยผมก็เข้าไปเปิดนะครับ ผมจะล่าเขานะครับ ก็สู้เขานะครับปุ๊บผมได้มา สองพันสองร้อย นะครับ ก็ ตัวแรกของผมนะที่ผมล่าค่าหัวใน อี พี นี้นะครับ ก็กลับไปฟาร์มต่อนะครับ หลังจากฆ่าคนแล้ว และระหว่างที่ผมฟาร์มอยู่เนี่ย ผมก็นึกขึ้นได้นะครับว่าที่นี่เนี่ยมันมีขายบีเซนโตนะครับ แล้วก็ดาบ เฮ้ย ผมเจอคนนะครับ เปิดก่อน เปิดก่อน ซื้อที่หลัง ฆ่าเขาเลยครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ที่เนี่ยมีบีเซนโตนะครับ แล้วก็ดาบอีกดาบหนึ่งชื่ออะไรไม่รู้ขายนะครับ บีเซนโตก็เอ้ยใส่สปาก่อนนะครับ เดี๋ยวเผื่อขึ้นมาไม่ได้ ไปครับ ก็ทำการลงไปซื้อบีเซนโตนะครับ มันมีบีเซนโตก็ดาบหนึ่งอะดาบอะไรไม่รู้อะ มันมีนะครับ ก็เก็บกล่องนิดนึง แปดร้อยกว่าบาท แล้วก็ทำการ ลงไปซื้อบีเซนโตนะครับ เพราะผมจะเก็บดาบนะครับ ผมเป็นนักดาบไง ผมไม่ต้องเก็บสะสมดาบไง นี่ ก็ไม่รู้นะครับ เงินจะพอหรือเปล่า ก็กดไปเขาคุยกับเขาเลยนะครับ แล้วก็ บีเซนโตก็ราคาหนึ่งล้านถ้วนนะครับ ก็ซื้อเลยครับ ไม่รอช้า แล้วก็อีกดาบนึงก็ผมเป็นนักดาบ ผมเห็นดาบปุ๊บผมก็ต้องซื้อดิ ต้องเหมาดิ นี่นะครับ เหมาเรียบร้อยครับ ก็นี่ครับบีเซนโตดาบของพ่อนะครับ นี่นะครับ ได้มาแล้วครับ กลับไปฟาร์มต่อนะครับ ใช้บีเซนโตนะครับ ผมจะเก็บมาร์ทบีเซนโตนะครับ mastery ของบีเซนโต เออ พูดวนไปวนมาอยู่นั่นแหละ ทำการจะมาเก็บ mastery ตรงบอสนี้เลยนะครับ ไปครับ เอาบีเซนโตไปตบบอสกัน ผมก็ได้ทำการนะครับ เอาบีเซนโตสู้กับบอสนะครับ แล้วก็บอสใกล้ตายครับตอนนี้ ก็ดูแล้วครับมาร์ทผมจะพุ่งไหม เรียบร้อยครับ โห โคตรฟิน บอกเลยตอนนี้ผมฟินจัดอะมาพุ่งขนาดนี้ หยุดที่มาร์ทห้าสิบสามนะครับ ก็ได้ skill แรกมาแล้วนะครับ skill ที่หนึ่งเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นการแบบนี้นะครับ ปาดไปนะครับ ก็สร้าง damage ได้พันหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าแรงอยู่ มีคนเข้ามาเปิดผมแล้ว โอ้โห โคตรแรง ผมก็ไม่ยอมนะครับ ใช้บีเซนโตะ ฆ่าเขานะครับ อุ้ย เขาจะฆ่าผมไหมเนี่ย ผมฆ่าเขานะครับ ผมก็ชนะอีกแล้วนะครับ ได้มาพันเก้าหกสิบเอ็ดบาท ค่าหัวนะครับ ก็ได้ฟาร์มที่ต่อไปแล้วนะครับ เวลห้าร้อยห้าสิบเอ็ดแล้ว
แล้วก็มาถึงตอนนี้ ผมได้ทำการปลดล็อกนะครับ skill ที่สองของดาบบิเซนโตเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำการรีวิวเลยนะครับ ก็ skill ที่หนึ่งเนี่ยเป็นการปาดนะครับเหมือนที่ผมเคยใช้ไปนะครับ skill ที่สองอ่ะก็ระเบิดลมนะครับ ระเบิดแบบสั่นสะเทือนนะครับ นี่นะครับ ก็ค่อนข้างจะแรงนะครับ ก็บิเซนโตเนี่ยมี วี สอง ด้วยนะครับ ก็ skill ตีธรรมดาก็แบบกระจายแบบนี้นะครับ นี่ครับโคตรเท่นะครับ เท่มากนะครับ นี่ อ้าวไม่ทำไมไม่แตก ดึมนี่ครับโคตรเท่ โอเคดาบต่อไปนะครับ ดาบนี้นะครับ นี่ ดาบนี้นะครับ ดาบสองคมนะครับ ดาบสองคมแล้วกัน ผมไม่รู้ชื่อมันอะก็ทำการฟาร์มาร์ไปเลยนะครับ โอเคครับ ตัดมาเนี่ยผมก็ได้ skill ทั้งสอง skill มาแล้วนะครับ ผมก็ทำการรีวิวเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมฆ่าอันนี้ก่อนนะครับ ก็มารีวิวเลยนะครับ skill ที่หนึ่งเนี่ยก็มาทำการหมุนไปนะครับ หมุนแล้วทำการเอาดาบแกว่งไปแกว่งมาระหว่างหมุนอะสร้าง damage นะครับ แล้วก็ skill ที่สองเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ไปฟาร์มต่อครับ ผมก็เวลพอที่จะตี God เอเนลแล้วนะครับ ก็จะตามล่าโพวีหนึ่งกันเลยนะครับ ก็เซิร์ฟนี้นะครับยังไม่เกิดนะครับ ก็ต้องย้ายเซิร์ฟหาเพื่อจะตี God เอเนลนะครับ โอ้ย เสียงแหบนะครับ ก็ทำการย้ายเซิร์ฟนะครับ ทุกคนว่าผมจะตีเอเนลกี่ตัวครับ ถึงมันจะ drop โพให้ผมนะครับ ลองทายกันมาเล่นดูก็ได้ครับ ว่าผมใช้เวลาเท่าไหร่แล้วก็ตีกี่ตัวนะครับถึงมันจะ drop อันนี้ตัวที่หนึ่งนะครับ ก็รับการสู้กับมันนะครับ ผมก็โชคดีนะครับ อัพเลือดมา มันก็ตีผมไม่ค่อยจะเข้านะครับ ก็ตีมันง่ายๆนะครับ เรียบร้อยครับ ตัวแรกไม่ได้นะครับ โอเค ตัวต่อไปแล้วครับ ไม่เสียเวลา ปึ๊บ รับเคสแล้วครับ นี่นะผมระหว่างที่ผมรับเคสเนี่ยเขาก็จะมาเปิดผมนะครับ ก็เขาเปิด พี พี แล้วผมก็ต้องจัดให้เขาหน่อยนะครับ โอเค เขาสู้ไม่ไหวหรอกเพราะผมใช้โยรูนะครับ โคตรแรง เรียบร้อยครับ ไม่กี่ทีเขาก็ตายแล้ว ก็ตัวที่สองนะครับ ตัวนี้เนี่ยว่าจะได้ไหมนะครับ เอเนลตัวที่สองนะครับ สู้กับมันเออมันตกไปข้างล่างครับ ไม่เป็นไร ตีต่อปึ๊บ ตอนนี้เนี่ยมีผู้ชมถึง เก้าสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไม่กดติดตามผมเนี่ยก็กดให้ผมเลยนะครับ มันช่วยผมได้เยอะมากๆนะครับ ก็กดแล้วก็ไปชมต่อได้เลยครับ ตายสิ เรียบร้อยครับ ตายแล้วครับ นี่ตัวที่สามนะครับ ก็ตัดเป็นตีตัวๆเลยนะครับ ถ้าไม่ตัดเนี่ยคลิปมันยาวมากนะครับ ก็ทำการฆ่ามาเลยนะครับ ก็ ไม่ได้นะครับตัวนี้ไปตัวที่สี่ครับแบบรวดเร็ว ตัวที่สี่แบบรวดเร็ว ผมว่าห้าตัวหกตัวผมก็ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันไม่น่าจะได้ยากขนาดนั้นนะครับ โอ้ย ไม่ได้แล้วนะครับโอ้โห มันยากขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ไปครับตัวที่ห้าครับตัวต่อไปเลยครับ โอเคตัวที่ห้าแล้ว ก็ทำการจะมาฆ่ามันเลยนะครับ ผมมองว่าผมจะได้โพวีหนึ่งนะครับ โพวีหนึ่งจะได้ไหม ถ้าผมได้คือผมตัดจบเลยนะครับเพราะผมใช้เวลาหาเนี่ยประมาณ สี่สิบแปดชั่วโมงนะครับไม่ใช่ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะครับ หาโคตรนานนะครับ หาบอสเนี่ยนะครับไม่ได้หาโพนะครับหาบอสเนี่ยโคตรนาน โอเคตัวที่หกนะครับ ตัวที่หกยังไง จะ drop ไม่ drop จะ drop ไม่ drop แล้วก็ ทำการฆ่ามันอีกรอบหนึ่งนะครับ ฆ่าไปหกรอบนะครับยังไม่ drop ไปครับตัวที่เจ็ดเลยครับ นี่ ตัวที่เจ็ดแล้วยังไง จะให้ไหมล่ะ เจ็ดแล้วนะจะให้หรือเปล่า จะให้ไหม แล้วก็ แล้วก็ไม่ drop ครับโอ้ ยากมากขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย แล้วทีนี้ผมก็เห็นคนนะครับผมก็ เกิดความหิวค่าหัวนะครับแปลงร่างครับแล้วก็ ฟันเขาเลยนะครับ โหโคตรคิวผลฟ้าบวกโยรุ ต้องเอาไปล่าแล้วครับแบบนี้ รอครับเก็บสองนะครับ แล้วบอสก็ไม่เกิดนะครับครับรีเซิร์ฟครับ โอเคตัดมาเซิร์ฟหนึ่ง ก็ โห ค่าหัวคนแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคครับแล้วก็รับ quest ตีบอสบาซูก้าเลยนะครับ ก็ไปตีบอสบาซูก้าเลยครับผมก็หวังว่าจะได้ปืนบาซูก้านะครับ ว่าผมก็เก็บปืนด้วยนะครับเก็บทุกอย่างให้เก็บได้ครับของฟรีๆเอาหมด ตีเสร็จแล้วเนี่ยผมก็โดนเปิดโอ้โหทีเดียวตาย แล้วเนี่ยเสียงสั่นดังถูกได้ยินทั่วท้องทะเล ก็เป็นสัญญาณที่ว่าหนวดขาวเกิดนะครับก็ตรงไปที่มารีนฟอร์ดครับ แล้วระหว่างทางเนี่ยซอดันเกิดครับ เกิดอะไรพร้อมกันตอนนี้เนี่ย ผมก็ไม่สนไม่สนใจซอนะครับเพราะว่าหนวดขาวได้ของดีกว่านะครับ ไปครับไปตีหนวดขาวกันเถอะ พอถึงแล้วเนี่ยผมก็จะทำการ ไปฆ่าหนวดขาวนะครับ ฆ่าพ่อนะครับ นี่ครับ ก็มีคนตีอยู่คนนึงนะครับก็เป็นคนจากโลกโลกสามนะครับก็ ช่วยได้เยอะนะครับคนนี้ ผมก็ทำการตีไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยผมก็ ไปรู้มาว่า หนวดขาวเนี่ยถ้าใช้บินโตตีเนี่ยเราได้บินโต วี สอง นะครับ ก็ผมว่าก็อยากจะทำบินโต วี สอง นะครับ ก็ทำการฆ่าหนวดขาวนะครับด้วยบีเซนโต วี หนึ่ง ได้อัปเกรดกลายเป็น วี สอง โอเคครับ ตัดไปตอนที่หนวดขาวจะตายนะครับ ก็จะตายแล้วเนี่ย ผมก็ต้องหยิบบีเซนโตนะครับ เพื่อมาตีให้มันตายนะครับ ก็หยิบบีเซนโตแป๊บนึง ได้แล้วนะครับ ก็ทำการใช้บีเซนโตตีมันเลยนะครับ แล้วก็มันก็จะตายแล้วนะครับ แล้วก็ตายไหมล่ะ ตายยากจังเลย แล้วก็ได้นะครับบีเซนโต วี สอง แล้วนะครับ ก็ไปรีวิวกันนะครับ
ตีธรรมดาก็ปกตินะครับ แล้วก็ skill ที่หนึ่งเนี่ยเป็นการปล่อยคลื่นนะครับ จะเวอร์กว่า skill แรกหน่อย แล้วก็ skill ที่สองเนี่ยเป็นการระเบิดนะครับเหมือนเดิมนะครับ ก็ damage ก็เพิ่มขึ้น แล้วก็เท่ขึ้นนะครับ แล้วระหว่างที่ผมกำลังรีเซิร์ฟเนี่ยก็โดนเปิดนะครับ ด้วยผลควัน โอ้โหโคตรแรง แล้วก็ทำการจะไปฆ่าเขานะครับ เลือดผมมีแค่ห้าร้อยนะครับ จะชนะหรือเปล่า โอ้โหอุ้ยเขาเลือดน้อยมากนะครับ ก็ตีเขาครับ ตี ตี อึ๊บ เรียบร้อยครับ ได้นะครับ สองพันหนึ่งร้อย ก็เรียบร้อยครับ แล้วก็ย้ายเซิร์ฟมันตีอีโนนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวเป็นตัวที่แปดนะครับ ก็มันจะ drop ให้ผมไหม ก็จะ drop ไหมเนี่ย ตัวที่แปดแล้วนะครับ ต้อง drop แล้วล่ะ ตัวที่แปดแล้วนะ ตัวที่แปด ตัวที่แปด โอ้ย แล้วก็ได้นะครับ ได้แล้วครับ โอ้โห กว่าจะได้ นี่ครับ โฉมหน้าของโพวีพีวีวีหนึ่ง เออ ได้โคตรยากนะครับ นี่ก็ได้ไปแล้วนะครับ กระบองหงอคงนะครับ โอเคครับ อี พี นี้นะก็จบแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเกิดแบบผมพูดอะไรถูกผิดไปเนี่ยก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ